Moet zo lopen, toch? Langs daar. Wel later. Even kijken. ตามหา ที่เราจะมา เยี่ยมคนป่วย สวยไหมคะ จะกลับบ้านแล้ว สเตน บอลลูนฟอชู สวยไหม งามบ่ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายเขาทำโชว์ สวัสดีสิทธิศักดิ์ สวยแต่เขาไม่ได้ขาย ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ สวยไหม สวยมาก เขาไม่ได้ขาย เขาทำโชว์ ที่โรงพยาบาล ห้องอาหาร ห้องอาหารเพิ่งเปิด เดี๋ยวกลับบ้านก่อน สวยไหม ห้องอาหารเพิ่งเปิด กลับบ้านค่ะ ห้องรอญาติ นี่คือโรงพยาบาล เนี่ยโรงพยาบาลที่เขาย่อลงมา เขาย่อเป็นเล็กๆเล็กๆ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ ทุกอย่างทำเองเห็นไหม ทำเอง จะกลับบ้านค่ะ แบบกลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึง ข้างนอกมันยังมืดอยู่เลย ข้างนอกมืดตื้อตื้อ เปิดได้แล้ว เขาเปิดได้แล้ว เนี่ย มืด โอ้ย หนาว เมื่อกี้อยู่ข้างบนนู่น กลับบ้านแล้วค่ะ หนาว ซื้อทอง ทอง 70,000แล้วค่ะ ทอง มาเมื่อกี้อยู่มุมนั้น มุมนั้นก็ย่างมาย่างมาเดินมาเดินมามามุมนั้น มุมนั้นแล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมีห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินก็มีเห็นไหมใต้ดิน แต่เวลาฝนตก น้ำท่วม น้ำท่วมบ่อย เพราะว่าเขาทำเป็นห้องใต้ดินด้วยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยห้องใต้ดินห้องเก็บของห้องเก็บอุปกรณ์ หนาวค่ะ มันก็จะมีแผนก ฝั่งทางนั้นก็คือ ตอนเช้าแบบคุณหมอตรวจตอนเช้าเป็นแผนกลำไส้แผนกตับไตไส้พุงมีทุกอย่างมีทุกแผนกเป็นชั้นเป็นหนึ่งสองสามชั้นฟังนี่เป็นการตรวจนัดตรวจ ตรวจรายบุคคลตรวจ แต่ฝั่งนั้นทางนั้นเป็นตรงไปข้างบนสุดเป็นห้องผ่าตัด ห้องผ่าตัดก็จะมีหลายห้องมาก หนาวค่ะกลับบ้านดีกว่า จักรยานสีแดงเอาจักรยานมา มืดมันมืด แต่สวยมากเลย สวยไหมนี่บรรยากาศตอนเช้าเมื่อเช้ามามันมืดตื้อตื้อแต่ตอนนี้มันเริ่มสว่างแล้ว นัดคิวใครคิวมันหาถุงมือก่อนค่ะใส่ละถุงมือก่อนอีกบ้าน รอคุณหมอโทรอีกรอบถุงมือมันหนาว ใส่เสื้อผ้า ทอง 70,000แล้วค่ะทองคำ 70,000ร่ำรวยมหาศาลเลยคนไหนที่มีทอง รวยมาก หนาว ปิดเสื้อก่อนใส่เสื้อผ้าก่อน ปั่นจักรยานใช้เวลา10 นาทีก็ถึงบ้านแล้วขี่จักรยานมาจักรยานสีแดง ไม่ได้เอาไฟฟ้าแต่เอาจักรยานใหญ่คันใหญ่มา รถจอดไว้บ้าน ถ้าเอามาได้เสียค่าจอด สวัสดีติ๊กขุนมาโรงพยาบาล มาโรงพยาบาลค่ะ จะกลับบ้านแล้วหนาว บ้านกลับบ้าน ใส่ถุงมือ เพราะว่ามันหนาวมาก ถ้าเอารถมา มันได้เสียค่าจอด เขาคิดเป็นชั่วโมง คิดเป็นไอ้นั่น เขาคิดเป็นชั่วโมง กุญแจรถข่อยอยู่ไสน้อ ขอให้หายไวๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพ เราต้องมาก่อน ไอ้ผีน้อยเป็นไงมั่ง ติ๊กขุน ผีน้อยเป็นยังไง ผีน้อย เอ้า มองไม่เห็น เห็นไหมน่ะ คนจ่ายตังค์ เขารถมาเขาก็ต้องมาจ่ายตังค์เห็นไหม น่ะ ยืนจ่ายตังค์กันนะ แพงด้วยนะ ค่าจอดรถที่นี่มันแพง จักรยานเห็นไหม เขาก็เอาจักรยานมากัน เต็มไปเลย อ้าย หนาวค่ะ กลับบ้าน หนาวแฮง ข่อยหนาว เดินไปก่อน มันก็มีทางเลือกหลายๆอย่าง ค่อยจะเดินไปทางไหน ถ้าไปทางนั้น เดินย้อนสอนได้ปะ เดินย้อนสอนไป เดินย้อนสอนเอา เพราะว่าเราไปคนละทาง ย้อนสอน มันเป็นทางคนเดินตรงเนี้ย ทางจักรยานทางคนเดิน แต่ว่า ถ้าเราไปฝั่งด้านนู้นมันก็ต้องข้ามมาทางนี้คือเก่า นะ รถมาก็มาจอด จอดทิ้งไว้ก็ได้เสียตังค์นะ คิดเป็นชั่วโมง ได้เงิน รวย จอดรถซื่อๆก็เสียเงิน รถคันนี้น่ารักจังเลย รถคันนี้สิคะน่ารักไหม คันน้อยๆ คันเล็กๆนี่สวยไหม ไม่ค่อยได้เห็นรถแบบนี้ คันน้อยๆ มาโรงพยาบาลกันเห็นไหม ท้องฟ้าสวยมาก เนี่ยเงาตะคุ่มตะคุ่มนะสวยป่ะเนี่ย คนมาโรงพยาบาล เห็นไหมคนปั่นจักรยานก็ปั่นคนเอารถมาก็มา มองซ้ายแล้วก็มองขวา ไปค่ะ ไม่มี จอด จอดไว้ ไปเราปั่นได้แล้ว นี่คือโรงพยาบาลนะนี่ กลับบ้าน ใช้เวลาไม่นาน10 นาทีถึง ขี่จักรยานนะเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะ ตำรวจเห็นตำรวจจับเล่น <laughs> เฮ้ยหนาว ตอนนี้ก็น่าจะลบ ติดลบ ให้สัญญาณมือเขาก่อน เดินทางกลับบ้านค่ะ บางคนก็ บ้านของฉันติดกับโรงพยาบาลเอารถ ค่อยต้องไปก่อนรถมันถอยก้นออกมาเดี๋ยว ค่อยไปก่อน ฉันก็ไม่รอ สวยไหม โอ้ค่อยลืมเปิดไฟ <laughs> หนูลืมเปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน มันเราต้องเปิดไฟจักรยาน ไม่งั้นมันผิดกฎ ไฟจักรยาน เปิดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟ เปิดไฟจักรยาน จักรยานเราก็มีไฟนะ ไฟก้น มีไฟก้น ไฟหน้า เอาก็มันมีแสงไฟอยู่เนาะเราก็ไม่ได้ไอ้นั่นมากมาย ก็มันมีแสงไฟ ข้ามทาง รอข้ามทาง รถหลาย ตำรวจ เมื่อกี้รถตำรวจเห็นบ่ เอา ไปได้หรือยัง ไปได้แล้ว <laughs> มี ไอ้คนรอค่อยก็รอ <laughs> เมื่อกี้รถตำรวจ แต่เราก็ไม่ได้เล่นหรอก เราก็จับสองมืออยู่ ค่อยก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ดอก ค่อยก็แค่จับสองมืออยู่ อุ๊ย หมาน่ารักจัง หนาวค่ะหนาว นี่คือบ้านญาติ ไม่รู้หลังไหนไม่รู้ ปู่ย่าตาทวดอยู่แถวเนี้ย ฝรั่งเขาไม่ค่อยได้สนใจกันมากมาย บ้านญาติปู่ย่าตาทวด มันมืด บ่ฮู้ว่าหลังใดบุเนี่ย ตรงไปก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่ต้องขำ ค่อยตกใจหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย เปิดไฟก็ไม่เปิด ไม่บอกค่อยเลย จักรยานก็มีไฟเห็นไหม เห็นไฟบ่น่ะ สวยไหมคะ มองซ้ายแล้วก็มองขวา ไม่มีใครไปโลด ดูท้องฟ้าสวยมากเลย ท้องฟ้าเห็นไหม สีสวย สีแดง เนี่ยตรงไปถึงบ้านแล้วเนี่ย นั่นบ้านคอยอยู่ตรงนั้น ปั่นจักรยานขึ้น ภูเขาเล็กเขาเรียก ภูเขาน้อย นี่ก็ลงเขา ลงเขานิดๆเบรกค่ะเบรก มันเอา อะไรมาขวางทาง อย่าเขียนเยอะนะคะ ค่อยมองบ่เห็น เนี่ยถึงแล้วนะบ้านนะตรงนั้นอะ ประมาณ500 เมตร ถึงแล้ว เนี่ยจาก โรงพยาบาล มาบ้านเห็นไหมมันก็แป๊บเดียว ยังไม่ถึง5 นาทีถึงแล้ว10 นาทีได้มั้ง ถ้าเดินก็ประมาณ15-20 นาที ปั่นจักรยานก็เนี่ยแหละ ตามที่เห็น ถึงบ้านแล้วค่ะ ไปทางไหนดี รถเก็บขยะ ทางนั้นมีรถเก็บขยะเราไปทางนี้ ซอยตัน หนาวค่ะ รถเป็นน้ำแข็ง ก็ตอนนี้ก็ประมาณ ดูรถ แล้วมันเป็นน้ำแข็ง ก็ประมาณ น่าจะติดลบอยู่นะ-1 องศาเนี่ยรถเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้ก็ นะข้างหน้าก็คือสระว่ายน้ำ บ้านค่อยเห็นไหม ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดินเอา ตื่นแต่เช้า หิวข้าวแล้ว ข้อยหิวข้าว ข้อยยังไม่ได้กินข้าวเลย ตื่นเช้าโพด เดินเอามั่ง สวัสดีค่ะ ไปดูรถก่อน มีรถไหม ต้องเดินดีๆ ต้องดูรถดูลา อึบ หนึ่ง สอง สาม เดินเอาค่ะ ถึงบ้านแล้ว ย่างเอา เนี่ยมันก็ลัดลัดเลาะมาค่ะ ถึง 5 นาทีไหม ปั่นจักรยานมาจากโรงพยาบาล ประมาณเท่านี้แหละ 10 นาที เขาบอกว่าตอนนี้ อเมริกา พ่อใหญ่ทรัมป์ พ่อใหญ่ทรัมป์สิสอดแนม คนที่เล่นโซเชียลมีเดีย เห็นไหม คนที่จะเข้าไปในอเมริกา คนไหนที่เป็นเอเชียหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ไปพูดถึงพ่อใหญ่ทรัมป์ไม่ได้นะ พ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยไม่ให้เข้าเมือง พ่อใหญ่ทรัมป์นี่สิเป็น <laughs> สิบ่สิส่งเลยค่ะส่งคนสอดแนม ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้าตอนเช้าๆ สวยไหม มันเป็นขาวๆ ดำๆ แดงๆ สวยไหมคะ รถก็จอดทิ้งจอดขว้างเห็นไหม ที่ดินมันแพง ที่นี่ที่ดินแพง เขาก็เลยต้องทำแบบนี้เนี่ย เขาบ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาเขาก็จะทำลานจอดรถที่จอดรถ ทำหลังคงหลังคา อันนี้เขาไม่ต้องทำอะไร เขาก็จอดทิ้งจอดขวางไว้จั่งซี้ล่ะ ประเทศฮอลแลนด์มันเป็นประเทศน้อย ประเทศเล็กๆ แผ่นดินแพง ใครเขียนอะหยังมา กระซิบ อย่าเว้า อย่าแว่วแฮง ทำได้ยิน นั่นแหละ ตอนนี้น่ะ คนที่จะเดินทางไปอเมริกาน่ะ เขาจะสอดแนม เขาสั่งคนสอดแนม คนไหนพูดมากเล่นโซเชียล เขาก็จะไม่ให้เข้าเมือง ปิดไฟก่อนค่ะ ปิดไฟจักรยาน ปิดทุกอย่างก่อน เพื่อนที่ที่ทำงาน เขามีพ่อแม่ เขามีแม่อยู่ที่อเมริกานะ แต่ว่าประเทศนั้นน่ะ เขาโดนแบน เขาไม่ให้เข้าเมือง ทั้งๆ อุ้ย หมาไหม ทั้งที่แบบ เขามีแม่ เขามีแม่อยู่ที่อเมริกาน่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าเมืองได้ไหม ตาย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  โอ้ ฮัลโหล เอาจักรยานมาเก็บค่ะ เก็บจักรยาน หนาวหนาวหนาว แข็งหมดแล้ว ห้ามนินทา เมื่อกี้นี่เห็นตอรอ เห็นตอรอ เขาเฮงอันนั้นอยู่ ข่อยก็ตกใจเลย เก็บจักรยานก่อนค่ะ จักรยานข่อยหลายหลาย เต็มห้องเลยมีแต่จักรยาน จักรยานมีที่เก็บ แต่ว่ารถจอดทิ้งจอดขว้าง แต่จักรยานมีที่เก็บ ปวดหลัง ไป ดูไหม จักรยานข่อยเห็นไหมคันเล็กๆ คันเล็กๆ อันนี้พับได้ อันนี้เอาขึ้นรถไฟได้นี่ เล็กๆ อันนี้พับได้ ขึ้นรถไฟ คันนี้เอาไปขี่ซื้อของ เพราะว่ามันใหญ่ มันใหญ่ มันใช้ซื้อของ ซื้อกับข้าวแบบเนี้ย มันก็จะมีกระเป๋าแล้วก็ล้อมันใหญ่ อันนี้ก็เป็นจักรยานไฟฟ้า แต่ว่าถอดแบตออก ถอดออก ถ้าเราไม่ได้ มันไม่ได้อยู่กับเราเนาะ มันอยู่ห้องเก็บจักรยานนะสิ เฮาก็เลยเอาแบตออก อันนี้คันหนึ่งไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ขี่คนเดียวเนี่ยนะ ค่อยขี่คนเดียว โอ้ กดผิดค่ะ กดผิด